รายงานนวัตกรรม การพัฒนาทักษะการคูณ การหาร และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยใช้กิจกรรมเกมบิงโกสูตรคูณมหาสนุก สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดทำโดย นางสุภาวรรณ นามลิวัน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกกลางบ่อหลุบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา เนื่องจากนักเรียนไม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ขาดการปฏิบัติจริง อีกทั้งผู้เรียนยังบวก ลบ คูณ และหารเลขได้ไม่เร็วเท่าที่ควร อาจทำให้เกิดความย่อท้อ เบื่อหน่าย ดังนั้นจึงนำเกมบิงโกสูตรคูณมหาสนุกมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ พัฒนาทักษะการคูณและการหาร และเพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามเป้าหมายของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อหาประสิทธิภาพสื่อการสอนโดยใช้กิจกรรมเกมบิงโกสูตรคูณมหาสนุก สอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังการจัดกิจกรรมเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเกมบิงโกสูตรคูณมหาสนุกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สาม เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์หลังจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเกมบิงโกสูตรคูณมหาสนุกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และ สี่ เพื่อพัฒนาทักษะการคูณและการหารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ให้ดีขึ้น หลักการ แนวคิด และทฤษฎีที่ใช้ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สอง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้เกม การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียน มุ่งให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ โดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก สร้างแรงบันดาลใจ ให้คำปรึกษา ดูแล แนะนำ จัดวิธีการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย สร้างองค์ความรู้ได้ มีความเข้าใจในตนเอง ใช้สติปัญญา คิด วิเคราะห์ สร้างผลงาน มีสมรรถนะสำคัญ มีทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต บรรลุเป้าหมายการจัดการเรียนรู้ตามระดับช่วงวัย การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้เกม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้เกม คือเกมการศึกษา เป็นวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นเกมที่มีลักษณะการเล่นเพื่อเรียนรู้ หรือ Play to Learning มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ในขณะหรือหลังการเล่นเกม ตัวอย่างชุดกิจกรรมบิงโก ตัวอย่างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ก่อนเรียนและหลังเรียน ตัวอย่างแบบทดสอบวัดทักษะการคูณและการหารก่อนเรียนและหลังเรียน
ว่องไวว่องไวว่องไว ก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้า อย่าไม่ดี ทำดีเรื่อยไป จิตใจใสสะอาด
อ่า
พาชาติไทย
เอาไปก่อน จะเริ่มหรือยังเนี่ย จะเริ่มแล้วอ่าเอามือลงเลยนะคะ เจ็ดค่ะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดเท่าไหร่คะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดเท่าไหร่คะ หกเจ็ดเท่าไหร่ตอบก่อน
สี่สิบสอง
หกคูณเจ็ดเป็น
สี่สิบสอง
สี่สิบสองค่ะ
อ่า
หมดแล้ว
สรุปว่า
อ้าว ไม่มีใครมีโกเหรอคะ ด้วยค่ะ
เศษสิบห้าส่วนยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เท่ากับเศษสิบห้าส่วนยี่สิบเจ็ดค่ะ
เพราะอะไรลูก
เพราะว่า ตัว ส่วน เท่ากัน ตัวเศษก็เท่ากันค่ะ
ตัวเศษเท่ากันทำให้ค่าของเศษส่วนทั้งสองตัวนี้มีค่า
เท่ากันค่ะ
เท่ากันค่ะ คือเศษเท่าไหร่คะเศษ
เศษสิบห้าส่วนยี่สิบเจ็ดเท่ากัน
เท่ากับ
เท่ากับเศษสิบห้าส่วนยี่สิบเจ็ดค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะอันนี้พิจารณาง่ายหน่อยนะคะอ่าถูกต้องแล้วนะคะ นี่คือ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงแพรวกาภูพินามค่ะ
เอาฟังนะเพื่อนๆนะฟังนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทิวาแก้วคงมา
สวัสดีครับผมชื่อพลกรสายตาครับ
พวกเรากลุ่มที่สามค่ะ วันนี้จะมารายงาน วิธีทำของข้อที่สี่ค่ะ เศษสิบสองส่วนสามสิบเศษเก้าส่วนสิบห้าวิธีทำ หา เอาส่วนไป
เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกับเรื่องของหรมกับครนที่ เป็นของของบทที่หนึ่งนะคะ ทีนี้พอในเรื่องของนี้เราได้ทบทวนเรื่องของครนกับหรมของเด็กด้วยพอดีว่าเด็ก
ผลการสร้างหรือการพัฒนานวัตกรรม วิเคราะห์ประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเกมบิงโกสูตรคูณมหาสนุกสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พบว่าคะแนนประสิทธิภาพของกระบวนการ อี หนึ่ง ที่ได้จากการทำแบบฝึกหัดระหว่างเรียนมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้า และคะแนนประสิทธิภาพของผลลัพธ์ อี สอง ที่ได้จากการประเมินหลังเรียนมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้า จึงสรุปได้ว่าการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมบิงโกสูตรคูณมหาสนุกที่สร้างขึ้นมีประสิทธิภาพเป็นไปตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ผลการวิเคราะห์เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเกมบิงโกสูตรคูณมหาสนุกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ผลการวิเคราะห์เปรียบเทียบทักษะการคูณและการหาร ก่อนและหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเกมบิงโกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยนักเรียนมีทักษะการคูณและการหารหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน การเผยแพร่นวัตกรรม มีการเผยแพร่ผลงานเกมบิงโกให้กับครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในโรงเรียน นำไปใช้กับนักเรียนในระดับชั้นอื่น ๆ และมีการแข่งขันเกมบิงโกในระดับชั้น มีการเผยแพร่ผลงานทางช่องทางออนไลน์ โซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก หรือว่า ยูทูบ